อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะธัมมัง กาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิต่อไปอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะติสระเดนะสหปัญจศีลานิยาจาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน โอติเตสังอุปสมโมสุโข อานิ
เครื่องไทยธรรม ลำดับที่หนึ่ง นายสุพจน์ บุปผา ปลัดเทศบาลเมืองชุมพร ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ลำดับที่สอง นายเจริญ โพสีทอง รองปลัดเทศบาลเมืองชุมพร ลำดับที่สาม นายไพศาลพงศ์สุภากุล ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ลำดับที่สี่ นายสรกิจรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการกองช่าง ลำดับที่ผู้อำนวยการกองการศึกษา ลำดับที่เจ็ด นางระดานัทสินสมบุญ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลำดับที่แปด นางมนัสวีเงินลาภรัตนา หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ลำดับที่เก้า คุณสิทธิพรมเหศักดิ์ ผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ และลำดับที่สิบ คุณยุพินพัฒนาเวช ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองชุมพร เรียนเชิญ
ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับท่านประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ทินนังเปตานังอุปกัปปติ
วหัง นะมามิธัมมะทายานังสังฆังสุโธ กาตถาตถา อะนิตกาอิตากันตา ปะทองอิติภูชายันติ อิมังอภิปะอุปพังอังหังสิเนคา หัตตวะอติติกัปปะโกภิโยอภิรูปโมมหาเตโช มหาปัญโยมหาโภคโห ปิตกตะยังนิพพานังปรมังสุขัง สังคตะปูเชมิพุทธังวันทิตวะอหังภควันตังปูเชมิภควันตังปูเชมิพุทโธอุตโมโลเกชัยโยเสโธ มหาลาโภมหาเตโชมหายะโส พุทธังหังวันทามิปูจิโตสัพพะลาโภภวันตุเม ธัมมังหังวันทามิปูจิโตสัพพะลาโภภวันตุเม สังฆังหังวันทามิ
อาจารย์ปากกล้วย
ปูจิโตสัพพะ
ปากกล้วย
ลาโภภวันตุเม
อืม
พุทธบูชาติมานิมานะอะเทวะอัฏฐนิส
อืม
ชนะจิตังสัพพะลาภังภวันตุเม อัญเชเม ธรรมบูชาติมานิมานะอเทวาอัฏฐทิสา ชนะจิตังสัพพะลาภังภวันตุเม อัญเชิญกัมมุตโตสัพพะลาโภภวันตุเม สังฆบูชาติมานิมานะอเทวาอัฏฐทิสา ชนะจิตังสัพพะลาภังภวันตุเม อัญเชิญกัมมุตโต สัมมาสัมพุทธัสสะมหาพรหมาปัญจเทวานามัสเรติปะพยังเขมังอโศกังสัพติทายกังสุขโรคพยังนัตถิ ตันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา
เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของ พลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้า อาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสอง แม้ว่าพระองค์ พระเจ้าพระองค์เจ้าอาภรณ์อาภากรเกียรติวงศ์นาพระราชพระอิสพระเกียรติคุณของพระองค์ท่าน ขอให้ดวงพระวิญ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีรำบวงสรวงโดยกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลเมืองชุมพรในชื่อชุดการแสดงวันอาภากรฝึกซ้อมที่จะเข้าแถวนะคะเพื่อที่